สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ตั้มจะมาอัปเดต Monstera Albo นะคะ ที่วางข้อไว้นะคะ อันนี้ก็คือ เริ่มโตแล้วที่อันนี้ก็คือแทงหลอดมานะคะ ส่วนข้อเนี่ยที่เคยวางชำไว้แต่ตั้มจะตัดใบเก่าทิ้งนะคะ เพื่อให้สารอาหารเขาเนี่ยไปเลี้ยงใบใหม่นะคะ ให้ให้เป็นใบที่สวยงามนะคะ หรือใครเนี่ยจะเอาไว้ก็ได้แต่ของตั้มเนี่ยจะตัดไปนะคะ จะตัดทิ้งหมดทุกอันเลยนะคะ ที่ที่ตั้มวางข้อไว้ในทุกๆกระถาง เพราะว่าเอ่อมันจะได้ไม่ต้องไปแย่งอาหารใบใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือออกใบ เป็นสองใบหนึ่งหลอดแล้วนะคะอ้ออันนี้ก็คือเป็นสามใบแล้วออกมาใหม่ อันนี้ก็คือกระถางหนึ่งนะคะ กระถางไซส์แปดนิ้วที่ตั้มเพาะชำไว้นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ตั้มจะกระเถิบวางไว้ให้ดู นี่นะคะ อืม นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ อืม เดี๋ยวตั้มจะมารีวิวต้นไม้วางข้อที่ตั้ม อันนี้ก็เป็นกระถางหนึ่งนะคะ มีสามใบและ ส่วนตัวข้อเนี่ย อันเก่าตั้มก็จะตัดใบเก่าทิ้งตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะ ทำให้เขาไม่ไปแย่งสารอาหารใบใหม่ มันก็เลยทำให้ใบใหม่เนี่ยออกไวขึ้นนะคะ อันนี้ก็สามใบหนึ่งหลอดและกำลังตั้งท้องอีกหลอดหนึ่ง ก็เป็นอีกกระถางหนึ่ง ส่วน ลายนี่ก็ สวยๆทุกกระถางเลยนะคะ เลี้ยงแบบไม่ได้ช้ำน้ำมากค่ะ ก็รดน้ำตามปกติ ช่วงเนี้ยรดน้ำไปเลยนะคะ รดกับใบ รดกับข้อ รดกับกระถาง เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก น้องเนี่ยใบขาวได้แต่เขาก็คายน้ำได้ดีนะคะ มันก็เลยทำให้ต้นไม้เนี่ยโตไวด้วยถ้ารดน้ำ อย่าง อย่างต้นนี้นะคะ เพื่อนๆตั้มก็รดน้ำตามปกตินะคะ น้องก็ยังสวยไม่ได้ช้ำน้ำ ช่วงหน้าร้อนเนี่ยรดฉ่ำๆไปเลยนะคะ น้องก็คายน้ำได้นะคะ แล้วก็อากาศมันร้อนจัดด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคายน้ำไม่ทันนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยทำให้เขาคายน้ำไม่ทัน ถ้าเราน้ำถึงน้องก็เจริญเติบโตได้ง่าย แล้วก็สวยงามนะคะ อย่างดู นี่ตั้มก็รดน้ำแบบฉ่ำๆเลย ใบเขาก็เต่งตึงตามปกตินะคะ เนี่ยค่ะ ใบเขาก็สวยนะคะ เลี้ยงขาวๆไม่ต้องกังวลนะคะ นี่ก็เป็นอีกหลอดหนึ่งที่กำลังม้วนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะพัฒนาโต อย่างใบเนี้ยขาวเผือกๆเลย ก็ยังอยู่ไม่ได้ช้ำน้ำนะคะ แต่ก็รดน้ำแบบ สาดๆไปเลยนะคะ รดน้ำฉีด ทุกเช้าทุกเช้าสายๆหน่อยนะคะ อากาศมันร้อนมันก็ทำให้น้องเนี่ยเติบโต ได้ดีนะคะ แล้วก็ใบเนี่ยเต่งตึงอวบทุกใบนะคะ อย่างใบอันนี้ตั้มยกยอดมาตั้งแต่แรกก็ยังอยู่นะคะ เนี่ย ก็ยังขาวสวยงาม เลี้ยงแล้วมีความสุข ถ้าเลี้ยงอัลโบแล้วเลี้ยงขาวๆแบบเนี้ยแล้วเลี้ยงเอาอยู่อ่ะ มัน มันทำให้แบบ ทำให้เราภูมิใจอะเพื่อนๆมากกว่าราคาต้นไม้ในตอนนี้อีกนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงเอาความสุขจริงๆนะคะ มีขยายก็ค่อยๆแบ่งปันไป ค่อยๆขยายไปไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะคะ มีไม้ก็แบบไว้ชื่นชม มีจำนวนก็ทยอยแบ่งปัน เพื่อนๆคนไหน อยากได้สายพันธุ์แบบนี้ ก็ หาซื้อนะคะ หรือว่าอุดหนุนกันก็ทักแชท ไอ ดี ไลน์ มาได้เลย ก็แบ่งปันต้นไหนที่พร้อมที่จะแบ่งปันก็แบ่งปันนะคะ อย่างเงี้ยตั้มรดน้ำฉ่ำๆน้องก็เติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ให้ความสวยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ใบขาวๆที่ตั้มบอกก็ ก็ลดไปเลย เขาคายน้ำได้ดี เขาก็ไม่ได้ช้ำน้ำ มันอยู่ที่แสงนะคะ แล้วก็อย่างที่ตั้มบอกว่าแสงสว่าง แล้วก็อากาศที่ถ่ายเท แล้วก็รดน้ำตามปกติ ไม่ต้องไปกังวลมากนะคะ ขยายนะคะ ใครสนใจก็ทักแชท ทักไลน์เพื่อนๆ ขอบคุณที่กดติดตามผ่านช่อง Rich Plant Channel ด้วยกันมาตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย